สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผายข้าวกันนะคะ หว่านข้าวนะคะ นี่กำลังหว่านอยู่ค่ะ ผายข้าวค่ะ หว่านข้าวผายข้าวภาคอีสานจ้า พ่อเฮ็ดหยังอยู่จ้า เฮ็ดจังไดผายข้าว กำดึกทีมเลยบ่ สิ ง่ายเฮ็ดมือเดียวแล้วเลยแม่นบ่ อ๋อ ทุกวันนี้นะคะทำนาวันเดียวเสร็จนะคะ <laughs> วันสองวันค่ะ อ่าแต่ก่อนก็ใช้ดำนะคะ นาดำนะคะนำ มีก้าแล้วก็ถอนแล้วก็มาดำกว่าจะเสร็จนะคะ ทุกวันนี้ก็ หน้าวานหมดแล้วจ้าทุกมือนี่จ้า กำวานกำวานค่ะหอนเวลาเจียวก็รถเจียวลงค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีอีสานชีวิตอีสานเฮ็ดชาวนาเฮ็ดข้าวจ้า ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะพ่อ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา หว่านข้าวนะคะ นี่เป็นข้าว ข้าวหอมมะลินะคะ หรือข้าวเจ้าบ้านอีสานจ้า แล้วก็จะกำ กำไปแบบนี้นะคะกำอุ้งมือแล้วก็ ทำไปให้เมล็ดข้าวแตก แตกกระจายไปในท้องนานะคะอันนี้ก็คือวิธีหว่านข้าว แล้วจะเอารถไถมาปั่นนะคะ ปั่น แล้วข้าวเมล็ดข้าวก็จะลงไปดินก็จะขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะมาหว่านข้าวก็มีการไถ ไถนาไปแล้วหนึ่งรอบ หนึ่ง หนึ่งรอบสองรอบนะคะ แต่ปีนี้ได้ไถหนึ่งรอบค่ะ ปกติก็ไถสองรอบนะคะวันนี้เราก็จะไถ ไถหน้าดินให้หญ้ากบหญ้าให้แห้งให้ตายก่อน แล้วเราก็ หนึ่งรอบหรือสองรอบนะคะ แล้วก็จะมาหว่านข้าว ขายข้าว นะคะประมาณนี้ค่ะ วิธีทำนาของอีสานนะคะ เมล็ดข้าวที่ลงไปพื้นดินนะคะ แล้วก็จะ รถมาไถกบปั่นข้าวก็จะลงไปใต้ดินดินก็จะขึ้นมา หน้าดินก็จะเรียบกว่านี้นะคะค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ